กับโจทย์ของวันนี้
The Rich Man Toy ค่ะ
หนูเคยได้ยินไหม
คือวงเนี้ยเรารู้จักอยู่แล้วแหละคือได้ยินเพลงออดออดเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าหนูไม่ได้ถนัดแนวเพลงนี้เลยค่ะ
เพราะฉะนั้นพวกแนวอินดี้หรืออารมณ์ประมาณนี้เนี่ย
อินดี้ที่เรา ใช่
มันจะก๊อปปี้ยากมันจะมีความเป็นตัวของตัวเองของเขาชัดเจนมาก
สูงมากใช่ค่ะ
หนูต้องทำยังไงให้มันเหมือนอะดูสิแล้วหนูเป็นหญิงหวานอะ
ตอนซ้อมก็เหมือนแบบต้องดูเยอะๆอะค่ะ ดูเยอะมากๆ เวลาเขาขึ้นคอนเสิร์ต
อะไรที่ยากๆเราก็ทำซ้ำๆดูย้ำๆ
ใช่ <laughs> ดูเยอะๆเลยค่ะ เพลงนี้ก็ไม่ได้ยากอะไร แต่ว่าเราแค่ต้องใส่ inner ความสนุกลงไป ถ้าเรามีความสุขในการแสดงจริงๆว่าคนดูหรือว่า commentator ก็ต้องรับความสุขนั้นได้
ก็มี
เกิดในครอบครัวระดับปานกลางแต่ชีวิตมันดันอยู่ในกรุงเมื่อความรักใดบังเกิดมันก็เลยต้องทำทุกอย่าง เก็บเงินทั้งเดือนมาผ่อนคอนโดกว่าจะได้โทรศัพท์ไอโฟนดูหนังที่ซีนีเพล็กเดินเล่นกันที่เซ็นทรัลเวิลด์ หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยบานในธนาคารเท่าไหร่ ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหมกับรักที่ทรหดเกินไปกับคนคนหนึ่ง ตกเย็นต้องไปที่ผับไฮโซขับไปด้วยรถญี่ปุ่นคันโตก่อนนอนต้องมี message พิมพ์บอกเธอว่านอนฝันดี อยากไปเหลือเกินรีสอร์ทดีๆได้ตั๋วเครื่องบินมาอย่างฟรีๆอยากมีทีวีรุ่นใหม่ตรงเข้าไปที่ Power Buy หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยบานในธนาคารเท่าไหร่ ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหมกับรักที่ทรหดเกินไป โหดเกินไป กับหัวใจของคนคนหนึ่ง
ตอนนี้เหนื่อยมาก
เจ็บนิ้วมากเลยค่ะ
เจ็บนิ้วด้วย เจ็บหน้าด้วย เพราะว่าโดนตึงไม่หมดเลยค่ะ
อันนี้คือกว้างสุดแล้วนะคะ ได้เท่านี้จริงๆได้เท่านี้จริงๆ
เหนือความคาดหมายครับ
ครับผม
คือน้องเขาสวมวิญญาณความเป็น Richman Toy แล้วก็คือหน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้จริงๆครับ แล้วก็ โดยเฉพาะความเป็นร็อกแบบเขาเรียกร็อกแนวมันจะเป็นแนวอังกฤษอังกฤษ
อินดี้อินดี้นะคะ
ก็เป็นโชว์ที่มันมากครับผมสนุกมากแล้วก็ ขอเป็นกำลังใจให้น้องกรีนแล้วกันนะครับ
พี่แจ๊บเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ strong personality มาก ไม่ว่าจะเห็นเขาจาก 50 เมตร หรือ 100 เมตร ก็จะจำได้ด้วยผมเขา
ว่าเป็นเขา
และการแต่งหน้าได้แบบว่า ตานี่คือตาแบบนี้เลยอะแล้วก็เพลงนี้เนี่ย มันมากเสียง ก็มันเหมือนกัน แต่ยังรู้สึกว่ายังมีความเป็นกรีนอยู่นิดนึง เพราะว่าเสียงของพี่แจ๊บเนี่ยเขาจะเสียงเขาจะมันทะลุเพลงออกมาเลย
ตัวของพี่แจ๊บเนี่ยนะคะเวลาเขาร้องเนี่ยปากเขาจะกว้างแล้วซึ่งเราก็ทำการบ้านตรงนี้มาก็พยายามแหกปากแหกปากอย่างกว้างขวางที่สุดเท่าที่ปากเราจะทำได้อย่างเงี้ยค่ะก็ดีมาก
วันนี้พี่แจ๊คโอ้โหแบบเจ๋งอ่ะเจ๋งจริงๆในเรื่องเสียงบอกเห็นด้วยกับน้องเกรซนะคะที่ว่าคืออาจจะเคยร้องเพลงเพราะพอมาร้องเพลงแบบนี้มันต้องชัดถ้อยชัดคำต้องโจ๊ะต้องออกมาจากข้างในเลยน่าจะเพิ่มตรงนี้อีกนิดเดียวเอาตัวเองออกมาด้วยตรงนี้
ต้องชมอย่างหนึ่งตรงที่ว่าจังหวะที่เขาร้องเพลงอ่ะทุกอย่างมันคือเหมือนเป็นตัวเขาเองไม่ได้มีการมาแปะไม่ได้มีการอะไรมันทำให้เราทุกคนเนี่ยที่นั่งกันอยู่ตรงเนี้ยมันทำให้เราเชื่อคืออาจจะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่เขาเชื่อแล้วมันก็เลยส่งมาถึงเราแล้วทำให้เราแบบไม่มองเรื่องอื่นเลยแล้วก็ happy กับการฟังเพลงไปถือว่าเป็นโชว์ที่ดีมากขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ commentator ของเราทั้ง 5 ท่าน คุณผู้ชม